ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ การพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับทาง มารวยเองก็ยก ตัวอย่างเหรียญมาหนึ่งชนิดนะครับเป็น เหรียญสิบบาทนะครับชนิดพระเศียรใหญ่กันบ้างนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้นะครับเราก็ มาพูดคุยมารีวิวแต่เหรียญที่เป็น พระเศียรเล็กนะครับสำหรับวันนี้เราก็นำเหรียญพระเศียรใหญ่มา รีวิวให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสม คนที่กำลังจะเริ่มสะสมนะครับในได้รู้จักและก็รับทราบข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญพระเศียรใหญ่ทั้งสามเหรียญนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่ทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็ อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นติดตาม ให้กับช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่อง มารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกครับเป็นเหรียญสิบบาทครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้ครับมียอดผลิตออกมาที่ จะว่าเยอะก็เยอะครับแต่ก็จะว่าน้อยก็น้อยครับถ้า นำมาเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรของคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วน ด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ มาดูด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนด้านบนก็จะมีอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนี้ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับและด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ล้านนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับ เป็นยอดผลิต ที่ถือว่า เยอะก็เยอะนะครับ ถือว่าน้อยก็น้อยครับ ถ้า อย่างที่มารวยบอกไปนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรของคนไทยนะครับ ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับสำหรับเหรียญ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง นี้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หกสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ซึ่งราคาก็ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่ามียอดผลิต ออกมาที่ ถือว่าค่อนข้างจะพอดูเหมือนกันนะครับ มาดูกันอีก เหรียญหนึ่งนะครับ เป็น เหรียญ สิบ บาทพระเศียรใหญ่เหมือนกันครับ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับ เป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาที่น้อยพอสมควรนะครับ นั่น ก็เป็นเหรียญ หายากติดลำดับอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง มียอดผลิตอยู่ที่ไม่กี่ล้านนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการประเมินราคานะครับ เรา ก็ควรจะมารู้จักกับข้อมูลของเหรียญเหรียญนั้นกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไร อยู่ในอยู่ข้างในเหรียญเหรียญนี้กันบ้างนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนทางด้านขวาของเหรียญก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบนอกครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบเหมือนเหมือนกันนะครับ มาดูกันที่ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับสำหรับด้านหลังนะครับก็จะมี พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ด้านบนก็จะเป็นอักษรเบลนะครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของเหรียญนี้นะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่ ตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สาม ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมา ถือว่าน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ แทบจะทุกพศนะครับ ได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนครับ ซึ่งทำให้มีการคาดการณ์กันต่างๆนานาครับ ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ ราคาเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวครับ ยิ่งเป็นเหรียญหายากติดลำดับ แล้วนะครับ ราคาก็ ยิ่งสูงกว่าเดิมนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็น เหรียญ สิบ บาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญหายากลำดับ ต้นๆนะครับ ซึ่ง ติดลำดับนะครับลำดับต้นๆราคาประเมินนั้นค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับก็จะเป็น เหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วน ด้านขวาของเหรียญก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ เราก็มาดูกันที่ด้านหลังของเหรียญกันต่อนะครับ ด้านหลัง ของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนี้ก็จะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบนก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ สำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวาของเหรียญนี้ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ เป็นยอดผลิตออกมา ค่อนข้างจะน้อยนะครับ นั่นก็คือเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หายากติดลำดับต้นๆนั่นเองนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับสำหรับ เหรียญรุ่นพระเศียรใหญ่นี้นะครับ เนื่องจากว่า มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่ามีการ คาดการณ์กันต่างๆนานานะครับใน หมู่คนนักสะสมนะครับ ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวนะครับ ภายในอนาคตข้างหน้านี้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สี่ร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมา เล่าให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ